สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เจ้าไดโนเสาร์มาเจอกับเจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ ดูนะครับโหเจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์นี่ดูครับ ตัวสีเหลืองนะครับ เจอเจ้าไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์
รีวิวไปทีละชิ้นเหรอ
โอเค นี่ครับเจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์อ๋อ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 โอ้โหนี่ครับจะพามาขี่เจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์ดูเจ้าไดโนเสาร์พยายามเหยียบนะครับ เหยียบไม่ได้โอ้โหล้มเลยอ่ะเดี๋ยวลองเหยียบแขนดูนะครับ ดูสิ นี่ขึ้นแขน
ป้าลองดม
ไหนดูหูใบมีขนมด้วยเดี๋ยวบ้าชิม ไหนบ้าชิมสิ ไหนชิมสิโอ้โหอ้ำอ้ำอ้าว
ยิ้ม
เอาป้อนน้องสิเร็วๆดูอร่อยมากขนม อ้ำ อ้ำ
กิน
อร่อยมากเลย นี่ครับ
กรอบด้วย
ครับกินขนมอร่อยกรุบกรับกรุบกรับเลยนะเนี่ย อร่อยไหม
มันกรอบด้วย
อะไรนะ
กรอบด้วย
กรอบด้วย นี่ครับโอ้ยเจ้าหุ่นยนต์กิน เจ้าหุ่นยนต์กินขนมซีโอ้โหเจ้าม้าก็อยากกินครับ
กินไหมล่ะ
เจ้าม้าก็อยากกิน นี่กระลบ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  นี่กระลบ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  สุดยอดเลย อร่อยมากอ่ะบอกเลยดูสิโอ้โหเพื่อนเต็มเลยเห็นไหม เจ้าของเล่นแต่ละตัวเรากินขนมทั้งนั้นเลยเนี่ยดูสิ ดูเจ้ามาตัวนี้โอ้โหอยากกินอีกอยากกินอีก โอ้ แซ่บดูครับแซ่บมาก โอเคเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย